สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ หกร้อยหกสิบหก ค่ะ หกหกหก รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณแม่คะ รุ่นนี้คุณแม่ปลายปลายปีที่แล้วส้มขายเสื้อเสื้อชีฟองนะคะ ที่มีลายในตัวเนาะ แล้วก็มีลายปักขายดีมาก ของไม่พอนะคะ ขออภัยด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้นะคะ วันนี้แก้ตัวนะคะ รีบมาในต้นปีเลยนะคะ น้องจะเป็นเสื้อชีฟองที่มีลายในตัวนะคะ แต่ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นงานลูกไม้ตรงหน้าอกเอามาให้ค่ะอ่า แบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันคุณแม่ แล้วก็มีเฉดสีที่แบบทุกคนแย่งกันมากๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือสีหมากด้วย เดี๋ยวไปเดี๋ยวยกให้ดูนะคะอ่าตัวนี้ค่ะ วันนี้จะมาขายเสื้อชีฟองตัวนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวจะบอกไซส์ก่อนเนาะนะคะ คุณแม่ค่ะสำหรับไซส์ตัวนี้นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ววัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาตัวนี้ฟรีไซส์ สี่สิบสอง นิ้ว ขอคนไม่เกิน สี่สิบ นิ้วใส่ได้ ความยาวรุ่นนี้น่าจะถูกใจคุณแม่ที่ชอบงานคุมเป้าคุมสะโพกเลยค่ะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ถ้าเทียบมาตราส่วนส้มสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เกือบคุมสะโพกเลยค่ะ ก็คือประมาณครึ่งสะโพกเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปิดเป้านะคะ ปิดเป้าเกือบคุมสะโพกเลยประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยากได้งานเสื้อตัวยาวรุ่นนี้เลยชีฟองตัวยาวค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดใส่ยาวๆเนี่ยมันทำให้เราดูผอมเพรียวนะ อันนี้ส้มว่ามันจริงค่ะ แต่ถ้าท่านไหนบอกว่าแม่ตัวเล็กแม่แบบว่าอยากได้แบบไม่อยากได้ยาวคุณแม่แค่ทับในเข้าไปนะคะ สามารถทับในเข้าไปเลยไม่ต้องไปตัดค่ะมันเสียเงินนะคะ คุณแม่ทับเข้าไปเลยแล้วก็ดึงดีไซน์แบบดึงเอาเลยแล้วแต่พอใจว่าชอบไปไหนนะคะ นี่ถ้าทับในไปแล้วมันก็จะแบบเออเก๋ๆขึ้นเปรี้ยวขึ้นชิคขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใส่ชอบยาวก็อ่านี่เลยสุดยาวสุดเลยยี่สิบสี่นิ้วค่ะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูลายผ้ากันคุณแม่ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าชีฟองที่มีลายในตัวค่ะตัวนี้เดี๋ยวส้มให้ดูเนื้อผ้าก่อนนะ อันนี้คือเนื้อผ้าชีฟองค่ะ และเขาคือจะมีลายในตัว คือจะเป็นลายตาราง แล้วก็มีจุดกลมๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ อยู่ตรงตารางแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าคุณแม่ เนื้อผ้ามันไม่ได้บางแบบเป็นชีฟองบางๆ ที่มันแบบสากผิวแล้วก็เหม็นไม่ใช่เนื้อนั้นนะ ตัวนี้ค่ะ นี่นี่คอเนื้อของเรานะ แล้วก็ด้านในค่ะ ตัวนี้มีซับในให้ทั้งตัวทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังเลยค่ะ นี่มีซับในให้ทั้งสองชิ้นเลยนะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังไม่ต้องกลัวบางนะคะ อันนี้คืองานด้านหลังคุณแม่ก็จะได้โชว์ลายแบบลายชีฟองแบบเต็มๆเลยแบบนี้สวยเนาะเก๋เนาะอ่ะอันนี้ชิ้นหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ทีนี้รูปแบบเสื้อของเราไม่มีอะไรคุณแม่น้องจะเป็นงานคอกลมนะคะ แขนจ้ำปลายแขนนะคะ แขนกระบอกจ้ำปลายแขนนะคะอ่ะแขนจ้ำปลายแขนเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเรามีกระดุมให้คุณแม่ ถ้าเกิดว่าใครคับคุณแม่ก็ปลดกระดุมได้นะ แต่ว่ามันไม่คับหรอกเพราะว่านี่ใหญ่ประมาณนึงเลยค่ะใหญ่เห็นไหมคะ ใหญ่ประมาณนึงเลยนะคะ แล้วก็อ่ารุ่นนี้นะ แขนกระบอกจ้ำน้อยๆค่ะ จ้ำน้อยๆไปแขนน้อยๆแบบนี้ นี่ให้มันแบบดูเก๋ๆ มีกิ๊บเก๋มีอะไรนะคะ ไม่เรียบเรียบเรียบจะเกินไปเนาะ จ้ำน้อยๆแค่นี้เองค่ะคุณแม่คะอ่าทีนี้ด้านหลังอย่าลืมนะได้รับไปมีกระดุมด้านหลังนะคะ เวลาจะใส่ต้องปลดกระดุมด้านหลังเนาะอ่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็งานตกแต่งของรุ่นนี้ค่ะ คุณแม่คะงานตกแต่งของเรานะคะ ก็เริ่มจากคอเลยนะคะ มีมีเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ ไอ้ตุ่มๆอันเนี้ยจะเป็นเนื้อคอตตอนนะ แต่งให้รอบคอเลยตัวนี้ไม่ต้องกลัวคันค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคอตตอนเนาะ มันจะแบบมันอยู่ตรงคอแล้วแล้วมันจะไม่คันนั่นเองคุณแม่คะ แล้วก็ตรงหน้าอกเนาะ ตรงหน้าอกชิ้นแรกตัวนี้จะเป็นลูกไม้แฟชั่นนะคะ เนื้อคอตตอนนะคะ ลายนี้ตกแต่งให้เวลาใส่น้องก็จะอยู่ประมาณตรงนี้พอดีเลยแล้วว่านำสายตามาเห็นตรงเนี้ยสวยพอดีเลยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงกลางนะคะและก็มีเทปลูกไม้อีกลายหนึ่งค่ะเก็บระหว่างเก็บรอยต่อเนาะระหว่างชีฟองกับเหนือลูกไม้ตัวนี้ค่ะด้วยเทปลูกไม้ลายนี้นะคะเก็บงานให้เรียบร้อยไม่เห็นตะคงตะเข็บอะไรใดๆเลยนี่แบบนี้นะคะนี่งานเขานะคะงานตกแต่งสวยแล้วคือด้วยความที่ผ้าตรงผ้าตรงตัวเสื้อมันสวยค่ะมันมีลายในตัวเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้อ๋อลืมอีกอันนึง ตัวนี้ค่ะตรงแขนนะคะก็จะมีเทปลูกไม้ให้ตรงแขนด้วยนะคะใส่มาเพื่อให้มันดูมีอะไรให้มันดูสวยยิ่งขึ้นนะคะที่จริงแบบทั้งชิ้นเลยก็ก็ได้แต่ไม่อันเนี้ยเพิ่มความยุ่งยากนะคะอันนี้ชิ้นหนึ่งต่อแล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะอ่ะตัวนี้นะคะนี่นะคะแบบงานของเราค่ะสวยนะคะตัวนี้มันจะเป็นสีเดียวกันคุณแม่ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีลายปักมาแบบอีกสีหนึ่งนะคะแต่รุ่นนี้ก็สวยเห็นลายตัวนี้เห็นลายตรงผ้าเนี่ยชัดนะคะแล้วก็ลูกไม้ตรงหน้าอกเนี่ยก็เห็นชัดด้วยสวยแบบนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้ส้มลืมแจ้งราคาอีกแน่เลยราคารุ่นนี้คุณแม่คะอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะเจ็ดสี่เก้าให้ราคาไปน่ารักนะคะจริงๆมันควรจะเจ็ดเก้าศูนย์แต่ไม่เอาเอาเจ็ดสี่เก้าพอค่ะเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทโอนชำระเราจะส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทชิ้นแรกห้าสิบบาทชิ้นต่อไปสิบบาทในการจัดส่งครั้งเดียวกันค่ะคุณแม่คะก็เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่สีค่ะสีที่ใส่มาเปิดคลิปนั่นก็คือสีน้ำตาลออกน้ำตาลทองค่ะตัวนี้เห็นไหมคะมันจะไม่ใช่แบบน้ำตาลมืดๆเนาะแต่มันก็ไม่ใช่สีเหลืองนะคะมันออกประมาณน้ำตาลทองสีนี้ขายดีชัวร์ถ้าใครอยากได้รีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งเลยนะเดี๋ยวหมด คือเดาใจไม่ถูกจริงๆว่าอันไหนมันจะขายเร็วมากแบบอย่างชีฟองล็อตปลายปีอะค่ะอันนั้นต้องขออภัยจริงคือไม่รู้ว่ามันจะแบบขายดีขนาดนั้นนะคะอ่ะอันนี้ถ้าใครชอบรีบเลยส้มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสีไหนจะไปนะคะสีแรกสีน้ำตาลทองสีที่สองอันนี้มั่นใจว่าขายดีตลอดกาลนั่นก็คือสีหมากค่ะหมากปากก็คือประมาณแบบว่าเป็นชมพูนะคะเป็นชมพูผสมส้มนะคะเป็นแบบเออสีนี้สีชมพูปูนปูนอะประมาณนั้นนะคะอ่ะสีนี้เลยนะคะลายสวยนะคะผ้าเขาลายสวยอ่ะสีหมากแล้วก็สีที่สามนะคะก็ติดมาให้นะเผื่อใครอยากได้ขาวนะคะอ่ะก็เป็นสีขาวนะคะส้มว่าขาวเป็นชีฟองขาวแล้วเขาก็มีลายตัวตัวนี้ก็สวยนะคะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะอ่ะเริ่มมาแล้วนะคะสีขาวสีขาวก็คือขายดีทั้งปีคุณแม่คะและสีสุดท้ายสีนี้สีใหม่นะคะสีน้ำสีกรมสีกรมนะคะเป็นน้ำเงินเข้มเลยสีกรมนะคะสีน้ำเงินเข้มเข้มเฉดเนี้ยส่วนมากไม่ค่อยมาส่วนมากส้มจะชอบทำสีสดใสใช่ไหมคะแต่วันนี้อ่ะเอาเป็นสีกรมสีกรมเลือกสีกรมมาค่ะสีน้ำเงินเข้มนะคะดูความแบบนี่ มันดูแบบมีอะไรอ่ะมันดูมีเสน่ห์เนาะมันดูแบบมีมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาไหมอ่ะสีกรมค่ะปกติเป็นคนชอบสีหวานแหววนะอย่างที่ทุกคนรู้กันแต่วันนี้อ่ะเลือกกรมมาให้ถ้าใครชอบนะคะมีสีกรมด้วยนะอ่ะสี่สีนะคะสีน้ำตาลค่ะสีหมากค่ะสีขาวค่ะแล้วก็สีกรมค่ะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูครบทั้งสี่สีเลยนะเดี๋ยวส้มย้ำไซส์ให้ค่ะคุณแม่ค่ะตัวนี้เป็นฟรีไซส์อกเสื้อสี่สิบสองนิ้วค่ะอกเสื้อสี่สิบสองความยาวยี่สิบสี่นะคะขอคนอกจริงไม่เกินสี่สิบนิ้วใส่ได้สำหรับราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทตัวนี้สีน้ำตาลค่ะ รหัส หกร้อยหกสิบหก ค่ะ สีที่สองที่ใส่มาให้ดูตัวนี้จะเป็นสีหมากค่ะ สีหมากนะ สีหมากค่ะ ประมาณชมพูปูนปูนะคะ สีนี้ขายดีตลอดกาลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ชีฟองคอตตอนใดๆ สีนี้ขายดีคุณแม่อ่ะสีหมากนะคะ สีนี้เปรี้ยวได้หวานได้สีหมากค่ะส้มใส่สีมาให้ดูย้ำไซส์ให้นะ ไซส์ฟรีไซส์อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ว ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว ราคา เจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท ขอค้นอกจริงไม่เกิน สี่สิบ บาทใส่ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ อย่าลืมเผื่อไซส์กันด้วยค่ะ มีซับในทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังไม่ต้องกลัวผ้าบางนะ รหัส หกหกหก ค่ะ และก็สีนี้เป็นขาวนะคะ เฉดประมาณขาว off-white ค่ะ ไม่ใช่ขาวจั๊วหรือขาวโอโมนะ ไม่ใช่ขาวเสื้อนักเรียนนะคะ น้องจะเป็นขาว off-white แต่ก็ไม่ได้ขนาดครีมค่ะ เป็นเฉดขาวได้อยู่นะ ตัวนี้ค่ะคุณแม่นี่หันมาให้เห็นเลยนะ ผ้าไม่ได้บางไม่เห็นชั้นในนะคะ ตัวนี้มีซับในให้ย้ำให้นะคะสำหรับใครที่กังวลว่าผ้าจะบางไหมนะ น้องจะมีลายในตัวค่ะ คุณแม่อาจสีขาวมันอาจจะด้วยความที่แบบถ่ายด้วยนะ อาจจะหายไม่เห็นชัดเหมือนสีอื่นเนาะ แต่ว่าคือผ้าประเภทเดียวกันเนาะ น้องเขามีลายในตัวค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เนื้อคือสวยมาก นี่ แล้วก็ตรง ตรงไอ้พวกเนี้ยก็จะเป็นเนื้อใช้เนื้อคอตตอนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าแบบผิวสัมผัสที่แบบถูกตัวคุณแม่มันจะไม่คัน แล้วก็มันจะแบบไม่ยิบยิบอะค่ะ เนี่ย ข้างบนเนี้ยก็คือเป็นเนื้อคอตตอนนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะตรงนี้ แล้วก็ตรงแขนที่เป็นเทปลูกไม้ตรงเนี้ยเป็นเนื้อคอตตอนนะ มันจะไม่คันนะคะ ไม่บาดผิวนั่นเองนะคะ อ่ะ ตัวนี้สีขาวค่ะ คุณแม่ถ้าถูกใจตัวนี้สั่งรหัส หกหกหก นะคะ แล้วก็ตามด้วยขาวได้เลยค่ะ รหัส หกหกหก ค่ะ และก็สีสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ สีน้ำเงินเข้มนั่นเองนะคะ คุณแม่สีกรมค่ะ ตัวนี้ไม่มาบ่อยๆนะ นานๆทีจะมีสีทึบๆเข้มๆแบบนี้ ปกติจะเป็นคนชอบสีหวานแหววค่ะ แต่ไม่ใช่น้องไม่สวยคุณแม่ค่ะ อันนี้ดูแบบว่าดูแบบ อืม ดูลึกลับมีเสน่ห์น่าค้นหาดูมีอะไรนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ดำนะ ไม่ถึงกับดำนะคะ น้องจะเป็นสีกรมนะคะ ดูเปรี้ยวได้ ดูพรางหุ่นด้วยนะคะ สำหรับสีเข้มๆอย่างสีกรมนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูอันนี้นะคะ ผ้าเนาะ นี่น้องจะมีลายในตัวนะคะ อ่ะ ตัวนี้ส้มย้ำไซส์ให้นะคะ กลัวมาก อ่ะ ส้มย้ำไซส์ให้เป็นฟรีไซส์อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ว อกจริงไม่เกิน สี่สิบ นิ้วใส่ได้ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางตัวแรก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไป สิบ บาท สิบ บาทในการจะส่งครั้งเดียวกันค่ะ ถ้าใครสนใจรหัสด้านบนซ้ายมือ หกหกหก ตามด้วยสีได้เลย แล้วก็ช่องทางในต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ เรียบร้อยแล้วทั้งสี่สีนะคะ คุณแม่สามารถย้อนคลิปดูได้จนกว่าจะพอใจว่าชอบสีไหนที่สุดนะคะ หรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนเมตตาหนูมาหลายปีค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ